เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับโยกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลง rank กับ ID รองของผมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมีการอัปเดต patch ใหม่นะครับผมวันนี้เลยนะ นั่นก็คือ The Flash เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ได้รับการ buff มานะครับ The Flash เนี่ยกลายเป็น jungle หรือว่าเล่นตัวป่าโดยสมบูรณ์แบบไปแล้วนะครับผมเพราะว่าที่ buff ครั้งนี้เนี่ยก็คือ1 passive เนี่ยที่แบบว่ามันพุ่งตีเนี่ยคือตีแรงขึ้นนะครับแต่ปัจจัยเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนั้น หัวใจสำคัญคือท่า2ครับ The Flash มีการ buff มาให้ตี monster ป่าแรงขึ้น 30% ครับผม
Really, nigga?
นี่มาแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมผมโล่แรก ID นี้นะ เพราะว่า ID นี้เป็น ID ของเพื่อนนะครับ เพื่อนไม่เล่น The Flash นะครับผม ก็เล่นเซตนี้นะครับ นี่เป็นเซตที่แบบว่าน่าจะต่อยแรงสุดแล้วนะครับผม แล้วก็อัพท่า2นำนะ พลังแฝงผมเอาเป็น Holy Thunder มานะครับ พลังรองเป็นสีแดงนะครับ นี่ แล้วอ่านได้นะครับผมท่า2เนี่ยตอนเนี้ยสร้างความเสียหายโบนัส monster ป่า 30% นะ ถือว่าอัปเดต patch มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ใครเข้าเกม ROV มาน่าจะแบบมีการอัปเดตนะครับ นี่ก็พยายามกดตีธรรมดาก่อนแล้วก็ค่อยท่า2นะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นการสะสม passive นะครับ นี่เราก็ฟาร์มไปครับ นี่ดูฟาร์มเร็วขึ้นเยอะนะ เอาจริงๆ คือเร็วขึ้นเยอะมากนะครับผม ปกติเนี่ยบอกเลยว่า The Flash เนี่ยต่อยเป็นชาตินะครับ กว่าจะแบบว่าตายนะครับผม โอ้ยติด คือสังเกตได้นะครับว่าเราฟาร์มเนี่ย เราฟาร์ม3หลุมเนี่ยเสร็จตอนที่แบบว่า creep กลางชนกันพอดีเลยนะครับ คือเมื่อกี้นี่มันน่าจะเสร็จเร็วกว่านี้นะ เพราะว่าผมกดท่าหนึ่งติดกำแพงไปนะครับผม นี่ก็ถือว่าฟาร์มเร็วขึ้นเยอะมากนะครับ เอาแล้วไง เอาเฮ้ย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 ซูก้า ไม่ต้องหนีนะไม่ต้องหนีครับ โดนหมัดต่อย <laughs> บอกเลยว่า The Flash เนี่ยก็น่าสนใจนะครับผมเอามาเล่นป่านะครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่ามันจะต่อยแรงขนาดไหนนะครับผม ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ นี่เราก็ตีมังกรครับ คือต่อยมังกรนี่ค่อนข้างเร็วเลยนะ เอาจริงๆเคลียร์ creep เร็วมากนะครับผม เดี๋ยวนะ มวยไอ้มวยมันเอาว่ะ มวยมันเอาเยอะครับเพื่อนๆ รอแป๊บหนึ่งผมต่อยแล้วผมก็ปั่น ulti แล้วต้องมีคนตายคนหนึ่งนั่นก็คือแพนด้าน้อยนั่นเอง <laughs> มาคือ The Flash นี่ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ใน rank นะครับผม ไม่แน่ว่า patch นี้เนี่ยอาจจะกลับมาเทพเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าทำให้ฟาร์มเร็วขึ้นมากๆ เฮ้ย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  ลูอี้เองตายว่ะ ยังไงเองก็ไม่รอด โอ้โห เกือบโดน ulti ลาวิว ไอฟอเรนติโนขอพุ่งต่อยหมัดรัวๆ แล้วก็พุ่งหนี เมื่อกี้จะพุ่งกลับที่เดิมครับ แต่ลาสต่อยขัดไว้นะครับผม โอเค ได้มา3 kill นะ ตัดเลือดด้วยนะเพื่อน คือมันเอาสกัดมาเลนกลางนะครับผมฝั่งเราอะแล้วผมแบบไม่ค่อยอยากเอาตัดเลือดนะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าทีมเราออกตัดเลือดไหม ถ้าไม่ออกนี่ยังไงผมก็ต้องออกนะครับ โอเค ตรงนี้โดนอีกแล้วว่ะ หมัดรัวๆแล้วก็ปั่นปื๊บแล้วเราก็หนีออกมาก่อนครับไม่งั้นตายว่ะ บอกเลยไม่งั้นตายครับ เฮ้ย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 ไอคิวก่อนมันเอาเยอะเหลือเกิน ผมต้องหนีออกมาก่อนว่ะเอาฟลอเรนติโนแข็งปรึบ เอาว่ะ4 คิวว่ะเพื่อนๆ คือช่วงนี้เนี่ยผมอาจจะเล่นตัวรองบ่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่เกาะนะครับผมมาเที่ยวเกาะนะครับประมาณสัปดาห์หนึ่งนะ แล้วสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับผมสัญญาณเน็ตอ่ะ ผมก็เลยไม่ค่อยกล้าเล่นตัวหลักนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปกลัวแจกใน ID หลักนะครับ เพราะว่าเน็ตมันไม่ค่อยดีบนเกาะนะครับ ต่อยปัน เอ้าโอ้โหไม่ตายว่ะโอ้โห ผมนึกว่ามันตายนะเอาจริง อ้าว โอ้ยตายแล้ว ผมต้องหนีก่อนว่ะ ไม่ได้ครับโชคดีลุย ต้องพยายามเล่นด้านบนบ่อยๆนะครับ นี่ไงฟลอเรนติโน ปึ๊บปึ๊บ อันติน่าจะตายนะ ตายไหมตายอยู่ครับผม มาเดี๋ยวผมเล่นบนต่อได้เนี่ยเกมนี้นะครับ มันอยู่2ตัวใช่ไหมผมไม่มีอันตินะ ผมอาจจะได้แบบว่าได้แค่แบบพุ่งเข้าไปแล้วต่อยๆแล้วก็กลับมานะครับ มา กลับมา โอ้ยบางเกิน จะตายว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมทำสูตรพุ่ง นี่แล้วพุ่งกลับไปแบบนี้ นี่เป็นไงสูตรพุ่ง มีอันติแล้วด้วยนะครับ ตายไหม แพนด้า ขอ1ศพครับผมแล้วผมก็ต่อยเพื่อนเนยโชคดีว่ะ ผมอยู่ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเรารอซ้อนได้เรารอซ้อนได้ ปึ๊บปึ๊บต่อยต่อยตีธรรมดาตีธรรมดา นั่นแหละ The Flash นี่ก็ถือว่า patch นี้ดีขึ้นเยอะนะครับ จากที่เมื่อก่อนนี่คือไม่มีใครเล่นเลยนะครับผมพูดกันตรงๆเลยนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้ The Flash ฟาร์มไปก่อนนะครับซูก้ามา โอ้โห นึกว่ามันจะเข้าครับผม
How many fingers? Where in the Speed Force are we?
ฟาร์มแดงก่อนนะครับฟลอเรนติโนมันห้าวเฮ้ย อะไรเนี่ยฟลอเรนติโนเองห้าวเหลือเกินว่ะ ซูก้าด้านหลังผมเล่นซูก้าดีกว่า เอาไหมล่ะซูก้า เอ้ยมันจะกระโดดทับเรา เล่นต่อได้นะครับด้านล่างเนี่ย ไอ้ลาวิวอีกแล้ว เดี๋ยวผมเล่นซูก้าเลยนะ ตายเหอะจริงๆ คือแรงมากนะครับ ulti ของ The Flash เนี่ยก็แรงนะครับ แล้วถ้า2เนี่ยถ้าสมมติว่าเราต่อยโดนครบทุกหมัดเนี่ยบอกเลยว่ามีครึ่งหลอดนะครับผมเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่ตายว่ะ ไอ้ทอนตายครับ สู้ไหมล่ะสู้ไหมล่ะโอ้โดนไปทุกหมัดครับผมโดนไปทุกหมัดแบบนี้เองก็ต้อง ตายแล้วว่ะวาเลนติโนแต่โอ้กูตายตาม โอ้ไอลาวิวแม่งเอ้ยได้ shutdown อ่ะลาวิว แต่ถือว่า The Flash นี่ก็เคลียร์ creep บนเลนเร็วเหมือนกันนะถ้า2มันแบบค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับหลังจากที่แบบว่ามีการ buff มา2รอบเนี่ย คือ buff รอบแรกอาจจะแบบไม่ค่อยเก่งนะแต่ buff รอบนี้นี่คือ กลายเป็นแบบตัวน่าเล่นไปเลยนะครับสำหรับ The Flash นี่เคลียร์ creep อย่างเร็วไปแล้วจ้ะ
Force are we?
หนีก็ง่ายอยู่นะตัวนี้ ไปครับตรงกลางเราเล่นกลางเลยดีกว่านะเพื่อนมา เล่นกลางเลยมาเพื่อน โอ้เฮ้ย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 ตรงกลางแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอันเลมันอยู่ล่างนะ ขอมังกรก่อนเพื่อนมา ได้มังกรแล้ว เออไอมวยหลุดอยู่เนี่ยไอมวยหลุด position ปึ๊บโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยฟอเรนติตูเอ้าเอ็งมาหลุดเลยตรงนี้เนี่ยลุง โอ้พูดผิดแล้ว โอ้ยโอ้โหโดนว่ะเดี๋ยวรอจังหวะรอจังหวะ เอ็งจะ warp กลับบ้านทำไมเนี่ย กลับมาแบบนี้ก็ได้มาเอ็งอุตส่าห์เปิด ulti ต่อยถอยออกมาก่อนโอ้โหบางนะเนี่ยเอาจริง The Flash เข้าไปแป๊บเดียวคือจะตายนะครับ มาเราก็มังกรเลยเพื่อน ฟาร์มไปเอ้ยสกัด ดันเลนบนให้เรานะครับเราไปเล่น เอ๊ปลาไหลปลาไหล น้องปลาไหลเหรอครับ ulti ไปหนึ่งที เรียบร้อยครับการันตีศพนะ ถ้าต่อยโดนครบถ้าสองต่อยหมัดโดนแล้ว ulti ตามอ่ะยังไงก็ต้องมีศพคนหนึ่งอ่ะ ไอ้นี่มันผิวเหลือเกินว่ะต่อย ตี ตีธรรมดา โอ้โห เกือบจะกลับบ้านก่อน เกือบไปแล้วเมื่อกี้ผมบอกเลย
Can't be late.
เดี๋ยวเกมนี้ผมออกเป็นตัดเลือดต่อนะครับเพราะว่าทีมเราไม่มีใครเอาตัดเลือดเลยนะครับ กลายเป็นว่าผมต้องเอาตัดเลือดแทนเนาะ ฝั่งตรงข้ามมันมีคิวกอดมีฟอเรนติโน่นะครับยังไงก็ต้องออกนะ เฮ้ยซูก้ามาเอ้าแดงไม่ตายว่ะเอ้ยโหลาวิวมา ไม่เอาไม่เอาเพื่อนไม่เอาไม่เอา เพราะว่าฝั่งเรา ต่อยกลับไปก่อนครับผม <laughs> ตัดต่อเลือดไปก่อนแล้วกัน เอาไหมเอาไหม เอาเฮ้ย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  เอาไม่ได้ว่ะตรงกลาง มันปิดเรานะครับ ลาวิว ต่อยลาวิว ulti ไปก่อนเลย เองต้องตายแล้วบอกว่าฟลอเรนติโน โอ้โห เฮ้ยลาวิวครึ่งหลอด พุ่งกลับไป <laughs> ซูก้าเข้าหลังไปแล้วจ้า คือเล่น The Flash เนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าไอตอนที่เราตำแหน่งที่เราจะกลับไปอ่ะมีคนดักหรือเปล่านะครับถ้ามีเนี่ยก็ไม่ต้องกลับไปนะครับผมหาทางรอดเอาเองเนาะ เพราะว่าถ้ากลับไปเนี่ยเขาก็รออยู่แล้วนะครับ เอาแต่ฝั่งเราตายหมดเลยว่ะ ผมดันล่างได้นะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดิในย่ามีไหมไม่มี ไม่มีอ๋อมีลาวิวตัวหนึ่งเล่นได้เนี่ยถ้าลาวิวมันจัดการป้อมนะ ลาวิว ulti มาปึ๊บปึ๊บปาสีตีโอ้ ล่างสลายครับผม โดน The Flash กับสกัดไป นักมวยทั้งคู่ หมัดหนักทั้งคู่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ต่อยโอ้โหโอ้โห ตายเลยเหรอ พอได้ตัดเลือดมาแล้วนะครับเฮ้ยแต่เมื่อกี้นี่ผมไม่นึกว่าผมจะตายนะผมจะกะว่าแบบ ไปต่อยเล่นๆแล้วก็พุ่งกลับไปนะครับนี่คือตายเลยเหรอเนี่ย คือตอนนี้นี่ผมว่าถ้าบวกขั้นต่อไปแน่ๆอาจจะเอาจบเกมได้เลยนะครับผม มันอยู่ไหมมันไม่อยู่ว่ะ มาเดี๋ยวผมจะปล่อยมังกร ผมว่ากลางยังไงก็แตกนะเพราะว่าป้อมกลางมันไม่มีเลือดแล้วนะครับผมปล่อยล่างแล้วก็ดันกลางเล่นดีกว่า เดี๋ยวนะตรงกลางตรงเฮ้ยเพื่อนเข้ากันแล้วว่ะ โอ้โหผมขอไปแจมเลยดิผมขอไปแจมสักตัวเหอะฟลอเรนติโน่รวบไปหนึ่งทีโอ้โหมันหนีว่ะ อ้าวปลาไหล เรามีตัดเลือดแล้วครับ <laughs> ล่างสลาย โดนหมัดรัวไปหนึ่งที ผมว่านี่น่าจบเกมแล้วเหลือ2ตัวใช่ไหมฝั่งตรงข้ามนะครับ อันตีเหลืออีก8วิ เดี๋ยวนะรอพุ่งแล้วก็ต่อยต่อยเรียบร้อยตายหมด จบเกม 11 คิวกับ The Flash นะครับ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างฟาร์มเร็วมากๆแล้วนะหลังจาก buff มานะครับแต่ข้อเสียก็คือมันค่อนข้างที่จะบางนะครับผม ไม่รู้ว่าเด็กเกมนี้ทำ damage ไปเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับเหรียญทอง assassin นี้ได้บัตรเพิ่มดาวด้วยเอา เพิ่มไปครับผม
Yeah, I just took a quick tour of the universe.
ทำ damage ไป24นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับว่า ไอ้24นี่คือทำไปถึงแสน damage หรือเปล่านะครับ13คะแนนพอดีเลยนะครับผมทำไป 86,000 นะครับก็ถือว่า The Flash เนี่ย แรงขึ้นเยอะนะครับผมฟาร์มเร็วขึ้นเยอะนะครับแนะนำว่าเอาไปลองเล่นในฟาร์มได้นะครับผมแต่อย่าไปเล่นหน้าเกมที่แบบว่าฝั่งตรงข้ามมี CC เยอะๆนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ย CC ฝั่งตรงข้ามมันค่อนข้างน้อยนะเลยดูแบบเล่นง่ายนะครับถ้าสมมติฝั่งตรงข้ามมีอลัมอย่างเงี้ยคือ The Flash ก็ง่อยเหมือนกันนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับผม bye bye ครับสวัสดีครับ